สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเปิดกลุ่ยนะคะ ในส่วนของถุงหลุยที่เพิ่งสั่งเข้ามาวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 กลิ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันที่เป็นLes Extraits นะคะ ตัวนี้นะคะ กล่องก็จะใหญ่เวอร์วังมากทุกคนมาเปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้มาใหญ่มาก เป็นชะนีที่บ้านน้ำหอมหลุยมากนะคะ อ่ะ อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะคะ นี่นะคะ เราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูกันว่าดวนซื้อกลิ่นอะไรมาบ้างนะคะ คอลเลกชันนี้เขาจะมีทั้งหมด 5 กลิ่นนะคะ มี 5 กลิ่น แต่ว่า ดวนเลือกกลิ่นที่ดวนคิดว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่าย แล้วก็ผู้หญิงชอบใช้รวมถึงดวนเองด้วยนะคะ มาในรูปแบบกล่องแบบนี้เลยนะคะSA ส่งมาให้วันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แทนนะคะ กล่องแรกนะคะ นี่เลยนะคะ ไซส์ 100 ml แต่ว่ากล่องจะใหญ่มาก เหมือนแบบขนาดไซส์ 200 ml คือมันใหญ่เนื่องจากอะไร เนื่องจากตัวฝาเขาเนาะ ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันน้องหมีนะคะ เห็นบอกว่าจะทำมาแค่ปีนี้ปีเดียวนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ จะมาแค่ปีนี้ปีเดียว จริงๆก็อยากสะสมให้ครบแหละ เดี๋ยวทยอยเนาะทุกคน มาพร้อมกันอาจจะ ไม่ไหวนะคะ ราคาก็หนักเอาเรื่องอยู่นะคะ ดวนสั่งเข้ามา 2 กลิ่นด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัว Dancing Blossom กับตัวในส่วนของ Rhapsody นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่านถูกไหม Rhapsody นะคะ Extrait นะคะ ตัวนี้นะคะ หลุยเขาจะเปลี่ยนในส่วนของตัวแพ็กเกจแล้วนะคะ ในส่วนของกล่องเนาะ ก็จะมีไม่มีซีลแล้ว ก็จะเป็นกล่องในส่วนของการรับธรรมชาตินะคะ เป็นในส่วนของตัวรีไซเคิลนะคะ เบอร์เคาน์เตอร์ไทยมานะคะ นี่นะคะ สดๆร้อนๆนะคะ เพิ่งมาถึงเลยนะคะ อุ๊ย ขวดกล่องเขาแบบนี้คือจะบอกว่าตอนแรกอะคิดอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีเนาะ กล่องเขาก็จะมาแบบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ กล่องด้านนอกเห็นไหมคะ ปกติเนี่ยหลุยเขาจะมา กล่อง จะมาลักษณะแบบนี้นะคะ กล่องด้านในนะคะ จะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แต่นี่อันนี้คือกล่อง 200 ml เลยนะคะ นี่ 100 ml นะคะ เขาจะมี layer เฉียงๆแบบนี้ layer เฉียงๆแบบนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ เวอร์วังมากทุกคนนะคะเวอร์วังมากนะคะ อันนี้คือมารีวิวแกะขวดให้ดูนะคะ อีกขวดนึงนะคะ สั่งเข้ามา2กลิ่นนะคะ บ่งบอกความเป็นผู้หญิง2คนนะคะ กลิ่นแรกก็จะดูแบบมีความเป็นคุณนายไฮโซนะคะ คนที่ชอบน้ำหอมแบบแนวดอกไม้นะคะ มวลดอกไม้กลิ่นแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยนะคะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งก็จะเป็นแนวแบบ blossom fruity น่ารักน่ารักนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ สั่งเข้ามา2กลิ่นด้วยกันนะคะ ตัวนี้ ทำหกเองค่ะ ทุกคนค่ะ เปิดออกมาปุ๊บนะคะ หน้าตาก็จะแบบ ตกใจแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ฝาเขาทุกคน ฝาก็จะเป็นแบบกึ่งแม่เหล็กเหมือนเดิมนะคะ ดูดๆนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ดูขวดนะคะ ขวดสวยมากนะคะ นี่ฝานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้องหมีนะคะ นี่นะคะ สวยมาก คืออยากจะสะสมให้ครบเลยอะทั้งหมดนะคะ 5 กลิ่นนะคะ แต่ว่าได้มา 2 กลิ่นเนาะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของ Dancing Blossom นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความสดใสน่ารักนะคะ ตัวนี้นะคะ กลิ่นใช้งานง่ายนะคะ ก็จะมีกุหลาบ แล้วก็ในส่วนของตัวจัสมินนะคะ ตัวนี้กลิ่นสดใสนะคะ ส่วนอีกกลิ่นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของมีในส่วนของกุหลาบ แพชวอรี่นะคะ แล้วก็พวกจัสมินอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความโตขึ้นมา ดวนยังไม่ขอลงลึกในส่วนของกลิ่นนะคะ ก็คือวันนี้เน้นมารีวิวในส่วนของขวดเขานะคะ สำหรับใครชอบหลุยนะคะ สามารถซื้อที่ช็อปก็ได้นะคะ หรือสั่งซื้อที่ดวนก็ได้ ดวนสามารถหาซื้อให้ได้นะคะ ของแท้เคาน์เตอร์ไทยทุกชิ้นนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามได้ แต่ถ้าสมมติใคร ไม่อยากไปที่ช็อป แล้วก็ไม่อยากซื้อขวดใหญ่นะคะ ดวนมีแบ่งขายให้ลองนะคะ สามารถซื้อแบ่งขายจากดวนไปทดลองก่อนได้นะคะ อันนี้ขวดดวนก็จะสะสมเองนะคะ จะพยายามสั่งเข้ามาให้ครบ 5 กลิ่นนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวดวนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้เนาะ ใต้คลิปนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น่าสงสารมันจริงๆเลยที่จริงน่าสงสารจริงๆเลย
Now it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside.